ค่ะกราบสวัสดีมิตรรักแฟนหวยทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับแอดน้อยหนานะคะ ในช่องน้อยหนาพาถอนนะคะ วันนี้ก็มีสูตรมาฝากเพื่อนๆเช่นเคยนะคะ เดี๋ยวไปดูว่าใช้สูตรอะไรนะคะที่วางอยู่ตอนนี้แล้วมันแตกสามตัวนะคะ ก็จะมีแตกสามตัวเนาะอ่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวน้อยหนาจะเทสให้เพื่อนๆดูนะคะว่าใช้สูตรอะไร ตอนนี้นะคะก็จะมีสูตร Excel นะคะเป็นสูตรสำเร็จรูปสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่อยากได้ก็สามารถทักมาขอได้ฟรีได้เลย หรือว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่จะเอาไปคำนวณเอง น้อยหนาก็มีวิธีการคำนวณให้เช่นกันนะคะ โอเค เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะคะ ยี่กีนี้เป็นยี่กีห้านาทีนะคะของเว็บหวยส้มนะคะเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ยังไม่เคยเล่นนะคะก็เปิดใจนะคะลองเล่นกันนิดนึงนะคะเพราะว่าน้อยหนามาลองเล่นลองวางแล้ว เว็บนี้วางง่ายแล้วก็สูตรไหลดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะคะน้อยหนาจะเริ่มให้ที่รอบแปดสิบนะคะเพื่อนๆจะเริ่มให้ที่รอบแปดสิบนะคะเดี๋ยวมาดูกันถึงรอบที่แปดสิบเก้าแล้วกันนะคะก็จะเป็นสิบรอบนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่ามันเข้าดีแค่ไหนบอกเลยนะคะว่าสูตรนี้เจาะแตกเก่งมากไม่เจาะแตกก็เด้งนะคะอาจจะมีหลุดบ้างแต่ว่าก็เออมีเข้ามีหลุดเนาะเลขกี้กีแต่ว่าเพื่อนๆก็สามารถ นำไปใช้เล่นแล้วก็ถอนได้จริงนะคะสูตรนี้โอเคก็เกริ่นมาเยอะแล้วนะคะก็มาเริ่มกันเลยเนาะ รอบที่แปดสิบนะคะเราจะเอารอบที่เจ็ดสิบเก้านะคะมาคำนวณนะคะสูตรตัวนี้ก็ใช้ง่ายนิดเดียวนะคะเพื่อนๆฟังวิธีการคำนวณนิดนึงนะคะก็ตั้งใจฟังนะคะสูตรก็คือเอาสามตัวบนนะคะมาคูณกับ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กดเท่ากับนะคะอย่าลืมกดเท่ากับนะคะเพื่อนๆ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กดเท่ากับสามตัวบนคูณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กดเท่ากับนะคะโอเคไปเริ่มกันเลยนะคะเอาสามตัวบนก็คือศูนย์ ศูนย์ หกนะคะรอบนี้ก็จะเจาะให้เพื่อนๆดูกันเยอะเยอะนิดนึงนะ เยอะนิดนึงนะคะเพื่อนๆคนไหนที่ชอบเล่นเจาะก็สามารถเล่นเจาะอย่างเดียวได้เลยนะคะสูตรนี้อ่ะรอบนี้นะคะเราจะเจาะก็คือหนึ่งศูนย์นะคะหนึ่งศูนย์ หนึ่งแปดแล้วก็ ศูนย์แปดนะคะ ส่วนสามตัวก็จะมีแค่หนึ่งศูนย์แปดเนาะอ่ะรอบนี้นะคะผลรอบที่แปดสิบนะคะ ผลที่ แปดสิบนะคะผลมาเจ็ด เจ็ดแปดหนึ่งล่างสี่เก้านะคะเจ็ดแปดหนึ่งล่างสี่เก้านะคะสถิตินะคะก็คือ เจาะแตกนะคะ เจาะแตกหนึ่งแปดนะคะเจาะแตกหนึ่งแปดเนาะเห็นไหมคะเพราะว่าผลมาเจ็ดแปดหนึ่งนะคะเราเจาะหนึ่งแปดไปก็คือเข้านะอ่ะรอบถัดไปนะคะรอบถัดไปเอาเจ็ดแปดหนึ่งนะคะ เจ็ดแปดหนึ่งตัวเจาะก็จะมีหนึ่งสี่ หนึ่งศูนย์ หนึ่งห้า หนึ่งแปด สี่ศูนย์ สี่ห้า สี่แปด ศูนย์ห้า แล้วก็ ศูนย์แปดแล้วก็ห้าแปดนะคะตัวเจาะจะเยอะนิดนึงนะเพื่อนๆตัวเจาะจะเยอะนิดนึงนะคะเดี๋ยว ขอใส่เพิ่มเติมแล้วกันนะ ขอใส่เพิ่มเติมนะคะ ก็จะมีเจาะสามตัวด้วย ก็จะมีเจาะสามตัวด้วยหนึ่งสี่ศูนย์ หนึ่ง หนึ่งสี่ห้านะคะแล้วก็ หนึ่งสี่แปด สี่ศูนย์ห้า สี่ศูนย์แปดแล้วก็ศูนย์ห้าแปดนะคะเยอะหน่อยนะคะตัวเจาะแต่เพื่อนๆสามารถแทงเจาะอย่างเดียวจะใช้ ทุนน้อยกว่าแทงวิ่งรูทนะคะจะจะใช้ทุนน้อยกว่าแทงวิ่งรูทเนาะอ่ะโอเค รอบที่ แปดสิบเอ็ดนะคะ ผลมา สามสามหนึ่งล่างศูนย์สี่นะคะแน่นอนนะสี่ศูนย์เข้านะ สี่ศูนย์เข้านะ เจาะแตกนะคะ เจาะแตกสี่ศูนย์ โอเค รอบถัดไปนะคะรอบถัดไปสามสามหนึ่ง รอบนี้เจาะนะคะห้าเก้า ห้าห้า ห้าแปดแล้วก็ เก้าแปดนะคะ ห้าเก้าห้า เก้าห้าแปดเจาะแค่นี้นะคะรอบไหนเจาะน้อยก็น้อยรอบไหนเจาะมากก็มากนะคะรอบไหนเจาะน้อยก็ถือว่าแบบเออเป็นกำไรที่มากกว่าเดิมนะคะโอเครอบที่แปดสิบสองนะคะผลมา ผลมาหก ไม่ใช่สิแปดสิบสองนะ แปดสิบสองนะคะใส่ผลผิด ผลมาห้าหกเจ็ดนะคะล่างห้าเก้านะคะรอบนี้เจาะแตกอีกแล้ว เจาะแตก ห้าเก้านะคะเจาะแตกห้าเก้าเน้นๆเลยนะคะรอบนี้เจาะน้อยด้วยนะ เจาะน้อยด้วยนะคะรอบถัดไปนะคะ ห้าหกเจ็ด รอบนี้ เจาะหนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งหก ศูนย์สอง ศูนย์หกแล้วก็สองหก หนึ่งศูนย์สอง หนึ่งศูนย์หกแล้วก็สองศูนย์หกค่ะ มีแค่นี้นะ รอบไหนเจาะเยอะก็เยอะ รอบไหนเจาะน้อยก็ถือว่าแบบเออบวกกำไรเพิ่มไปอีกเนาะ อ่ะรอบนี้นะคะ รอบที่แปดสิบสามนะคะ รอบนี้หลุดนะ รอบนี้หลุดนะคะ หลุดเน้นๆ เข้าก็เข้าเน้นๆนะคะ หลุดก็หลุดเน้นๆนะคะ อ่ะโอเค ไปต่อนะคะหกสามห้า รอบนี้เจาะไปหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสี่ หนึ่งสาม หนึ่งศูนย์ สี่สาม สี่ศูนย์ แล้วก็สามศูนย์ หนึ่งหนึ่งสี่ หนึ่งสี่สาม แล้วก็สี่สามศูนย์นะคะ โอเค ตัวเจาะก็เยอะหน่อยนะคะ ตัวเจาะก็เยอะหน่อย ไปต่อนะคะ รอบที่ แปดสิบสี่ นะ รอบที่ แปดสิบสี่ นะคะ ผลมา ห้าหนึ่งหนึ่ง ล่าง สี่เก้า นะคะ รอบนี้ ห้าหนึ่งหนึ่ง นะคะ ล่าง สี่เก้า รอบนี้นะคะ ทั้งเจาะแตกแล้วก็รูทสี่เข้านะคะ เจาะหนึ่งหนึ่งเข้านะคะ แล้วก็รูทสี่เข้านะ รอบนี้ก็ใส่เข้าไปเลย เจาะ เจาะหนึ่งหนึ่ง แล้วก็ฟันสี่ โอเค รอบถัดไปนะคะ รอบถัดไป ห้าหนึ่งหนึ่ง ค่ะ รอบนี้นะคะ จะฟันหนึ่งแล้วก็เก้า ส่วนตัวเจาะจะมี เก้าหนึ่ง เก้าเก้า เก้าแปด หนึ่ง หนึ่งแปด แล้วก็ เอ่อ หมดแล้ว แล้วก็ เก้าหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าแปด นะคะ มีแค่นี้ เจาะน้อยก็น้อย เจาะมากก็มากนะคะ โอเค รอบนี้นะคะ ผลมา หนึ่งสี่หก ล่าง เจ็ดแปด นะคะ เพื่อนๆที่ทำสถิตินะคะ อย่าลืมว่าแบบนี้คือเข้าอยู่นะคะ แบบนี้คือเข้าอยู่นะคะ ก็คือวิ่งนะคะ วิ่งหนึ่งเข้า โอเค รอบถัดไปนะคะ หนึ่งสี่หก ค่ะ หนึ่งสี่หก ตัวเจาะจะมี สองหก สองสอง สองแปด สองหกสอง หกสองแปด นะคะ ผลนะคะ รอบที่ แปดสิบหก นะคะ โอ้โห รอบนี้หลุดจริงนะคะ รอบนี้หลุดจริง รอบนี้หลุดจริงๆ ก็ใส่ดอกจันไป รอบถัดไปนะคะ รอบถัดไป สามเก้าเก้า รอบนี้ฟันหนึ่งแล้วก็แปด ส่วนตัวเจาะจะมี เจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปด เจ็ดสอง หนึ่งแปด หนึ่งสอง แล้วก็แปดสองค่ะ เจ็ดหนึ่งแปด เจ็ดหนึ่งสอง แล้วก็หนึ่งแปดสองนะคะ โอเค ไม่เยอะนะคะ ไม่เยอะแล้วก็ไม่น้อยนะ ไม่เยอะแล้วก็ไม่น้อยนะคะ ก็ลงทุนไปคุ้มแน่นอน ลงทุนไปคุ้มแน่นอน จะมีหลุดบ้างนะคะ แต่ว่าเป็นกำไรแน่เพราะว่าเจาะแตกเน้นๆนะคะ รอบที่ แปดสิบเจ็ด นะคะ ผลมา ผลมา สี่ศูนย์สอง ล่าง สองหนึ่ง นะคะ รอบนี้เจาะ สองหนึ่ง เข้านะคะ ก็เป็นเจาะ หนึ่งสอง ละกัน โอเค รอบถัดไปนะคะ สี่ศูนย์สอง สี่ศูนย์สอง นะคะ รอบนี้ฟัน สอง แล้วก็ สาม นะคะ ส่วนตัวเจาะจะมี เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดหก สองสาม สองหก แล้วก็ สามหก เจ็ดสองหก เจ็ดสองสาม สองสามหก โอเค ไม่เยอะนะคะ ตัวเจาะนิดเดียว ถ้าใครแบบไม่เล่นรูทเลย เจาะอย่างเดียวได้นะคะ สูตรนี้ เอาไปเจาะอย่างเดียวได้นะ รอบ แปดสิบแปด นะคะ ผลมา นี่ไงคะ รอบนี้นะคะ ที่มันแตกสามตัวนะ ใช้สูตรนี้จริงๆนะคะ ใช้สูตรนี้จริงๆ ที่มันแตกสามตัวนะ รอบนี้ก็ใส่สถิติเข้าไปเลย แตกสามตัวนั้นเน้นเน้นๆเลยนะคะ ทั้งแตกสอง แตกสาม แล้วก็ ลากแตกฟันสาม ยับยับเลยนะคะ รอบนี้คือแบบแตกเน้นๆเลย ก็ใส่เข้าไป แตกสามตัว สองตัวนะคะ แตกสามตัว สองตัวเน้นๆเลยนะคะ โอเค ไปรอบสุดท้ายนะคะ รอบสุดท้ายก็คือ สองหกสาม นะคะ รอบที่ แปดสิบเก้า คือเทสให้ดูทั้งหมด สิบ รอบเนาะ สิบ รอบนะคะ ตัวเจาะก็จะมี สี่เจ็ด สี่สาม เจ็ดสาม นะคะ แล้วก็ อ๋อมีแค่นี้เนาะ แล้วก็ สี่เจ็ดสาม สี่เจ็ดสี่ นะคะ โอเค มีแค่นี้นะคะ รอบที่ แปดสิบเก้า นะคะ ผลมา เอา รอบที่ แปดสิบเก้า ก๊อปปี้ผิดนะคะ รอบที่ แปดสิบเก้า นะคะ ผลมา สามสองสาม ล่าง ศูนย์สาม นะคะ รอบนี้ก็ ฟันสามเด้งนะคะ ฟันสามเด้งก็คือเด้งบนล่างนะคะ ฟันสามก็คือเด้งบนล่างนะ อ่ะ โอเคนะคะ ก็หลุดไปสองรอบนะคะ แต่ว่าที่เหลือคือเจาะแตกทั้งหมดนะ เจาะแตกทั้งหมด แต่ว่ามีรอบสุดท้ายเจาะไม่แตกแต่ว่าเด้งนะคะ รูทสามเด้งบนล่างนะเพื่อนๆ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่เอาสูตรนี้ไปเล่นนะคะ ได้ถอนแน่นอนนะเพื่อนๆ คือแบบ เออ วางสดๆนะคะ วางสดๆนะ โอเค สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากได้สูตรนี้ไปใช้นะคะ ก็สามารถทักมาขอไปใช้ได้ฟรีนะคะ ก็มีแจกให้กับสมาชิกเว็บเว็บหวยส้มนะคะ แค่สมัครสมาชิกแล้วก็มียุทธก็รับไปใช้ได้เลยเนาะ อ่ะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ